อัปเดตอาการโควิด patch ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสาม เข้าปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์จริงเลยนะครับ ผมเพิ่งเป็นโควิดครั้งแรกของชีวิตนะ หลังจากรอดมาทุกซีซั่นนะครับ แต่ก็มาแตกซีซั่นนี้นะ ในวันแรกที่ผมติดโควิดนะครับ จะมีอาการเฉพาะตอนที่เรานอนนะฮะ พอเรานอนปุ๊บเนี่ยจะมีอาการคัดจมูกเหมือนมีน้ำมูกไหลออกมาตลอดเลยนะฮะ แล้วก็การได้กลิ่นเนี่ยยังคงได้กลิ่นอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอเริ่มมาวันที่สองนะครับ ก็จะมีอาการไข้สูงนะ แล้วก็เจ็บคอนะครับ ยังเจ็บคอ แปดทับสิบ นะครับ ถ้าเป็น สิบทับสิบ เนี่ยจะเป็นประมาณว่ากลืนน้ำลายแล้วเจ็บคออะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าผมไม่ถึงขั้นนั้นนะฮะ แล้วก็จะมีอีกอาการหนึ่งนะครับ ก็คือปวดทั้งตัวตอนกลางคืนนะครับ แบบนอนไม่ได้นะ เหมือนเราแบบว่าเฮ้ยไข้สูงแล้วก็ปวดไปทั่วร่างกายเลยนะครับ แบบพลิกไปพลิกมาเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าโคตรทรมาน หลังจากที่ผมรู้ว่าเฮ้ยผมเป็นโควิดแล้วนะ วันที่สองผมก็เลยไปหาหมอนะครับ เขาก็จะให้ยาลดน้ำมูก แล้วก็ยาแก้ไอนะครับ ยาลดไข้ แล้วก็ยาต้านโควิดนะครับ ก็มีค่าใช้จ่าย พันหกร้อย ด้วยกันนะฮะ ส่วนวันที่สาม วันที่สามนี้ไม่ปวดกล้ามเนื้อไม่ปวดทั้งตัวเลยนะ แต่ปวดหลังแทนนะครับ อันนี้ก็โคตรทรมานเลยนะฮะ ตอนนอนกลางคืนเนี่ย นอนแทบไม่ได้นะครับ คือมันปวดหลังแบบทรมานโคตรๆเลย แล้วก็มีอาการพิเศษเพิ่มมาหนึ่งอย่าง อาการนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นกับทุกคนนะครับ ก็คือหายใจไม่ออกนะครับ ตอนผมเป็นเนี่ยเป็นช่วงตอนกลางวันนะ แล้วผมเนี่ยวิ่งไปหน้าบ้านเลยนะครับ เนื่องจากในบ้านมันหายใจไม่ออกนะ แล้วก็ไปสูดอากาศอยู่หน้าบ้านนะฮะ สักพักแล้วก็เดินกลับมานะ เพราะว่าไปสูดอากาศหน้าบ้านเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ แบบเราสูดเข้าเต็มปอดแล้วรู้สึกว่ามันมันไม่มีอากาศนะฮะ จากนั้นผมก็เดินกลับเข้ามาในบ้านนะครับ แล้วก็กลับมานอนนะ เพราะว่ามันมีอาการแบบเหมือนจะเป็นลมนะฮะ ไปชั่วขนาดหนึ่งนะครับ เป็นอาจจะเป็นประมาณ อ่า ห้าถึงหก วินะครับ แล้วก็เหงื่อออกทั้งตัวเลย ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผมเหมือนกันนะฮะ พอมองดูแขนขาตัวเองนะครับ เหงื่อมันขึ้นเป็นหยดเป็นหยดตามรูขุมขน เหมือนกับเราอาบน้ำเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ คือเปียกทั้งตัว หลังจากที่เหงื่อท่วมทั้งตัวนะครับ ก็รู้สึกเป็นปกติแล้วนะ ก็เหมือนแบบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มันเป็นแค่ชั่วคราวเองนะฮะ จากนั้นก็เป็นเหมือนปกติแล้วนะครับ พอมาวันที่สี่นะครับ อาการเจ็บคอเนี่ยเริ่มเบาลงแล้วนะครับ มันจะเจ็บเฉพาะตอนที่เราตื่นนะ เจ็บนิดเดียวนะครับ พอตอนกลางวันเนี่ยก็ไม่รู้สึกเจ็บคอแล้วนะ แล้วก็เริ่มได้กลิ่นเป็นปกติ แต่ก็ยังมีอาการแบบเหนื่อยอ่อนเพลียนะครับ จากการเป็นโควิดนะ ส่วนวันที่ห้าที่หกเนี่ยก็เริ่มเป็นปกติแล้วนะครับ ไม่มีอาการอะไร แต่อาการมันไปโผล่วันที่เจ็ดนะครับ วันที่เจ็ดวันที่แปดเนี่ยแต่วันที่เจ็ดนี่หนักจริงนะครับ ก็คืออาการแบบว่าคอแห้งนะครับ กินน้ำไปเท่าไหร่ คอก็ยังแห้งเสียงแหบเหมือนเดิมนะครับ เสียงเปลี่ยนด้วยนะ แล้วก็อาการไอนี่โคตรหนักเลย ผมไอจนแบบว่าเฮ้ย ไอจนไม่มีเสียง หรือว่าไอจนแบบไม่มีแรงที่จะไอนะฮะ แล้วก็ไอจนแบบว่าเฮ้ยจนปวดหลังอ่ะคือมันไอหนักมากนะครับทุกคนผมก็ลองทุกอย่างนะครับว่าทำยังไงถึงจะหายไออมยาก็ไม่หายนะฮะพ่นยาก็ไม่หายนะจิบยาแก้ไอก็ไม่หายวิธีหายไอได้ชั่วคราวนะก็คืออยู่ในห้องที่ปลอดฝุ่นนะผมก็เข้าไปอยู่ในห้องทำงานผมปิดประตูกลับกลายเป็นว่าไม่ไอนะครับเปิดแอร์ก็ไม่ไอนะแต่พอออกจากห้องทำงานปุ๊บนะครับห้องที่ผมปิดสนิทนะพอออกจากห้องปุ๊บเท่านั้นแหละนะครับไอทันทีเลยแล้วก็ไอแบบต่อเนื่องครับมันจะไอจนประมาณว่าแบบ <coughs> คือแบบไม่มีแรงที่จะไอนะฮะหลังจากเป็นโควิดมาได้ เก้าถึงสิบเอ็ด วันนะครับถ้านับวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด ที่ผมติดโควิดมานะฮะก็ยังมีอาการคอแห้งแล้วก็เสียงเปลี่ยนนะเสียงเหมือนจะเป็นแบบว่าคนเป็นหวัดนะครับเหมือนพูดอ่าลมหายใจมันไม่ออกทางจมูกอ่ะเหมือนคนเป็นหวัดเลยนะครับแล้วก็เริ่มที่จะพูดได้แล้วนะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมันพูดไม่ได้นะครับการพูดมันเป็นการกระตุ้นการไอนะครับทุกคนพอพูดปุ๊บเนี่ยมันก็จะไอปั๊บทันทีทำให้เราพูดไม่ได้นะยิ่งพูดแบบนี้ก็จะแบบว่าเอ้ย <coughs> ประมาณนี้นะฮะมันเป็นการกระตุ้นการไอนะครับอาการทั้งหมดนี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะครับแต่ว่ามันเกิดขึ้นกับผมนะก็เอามาเล่าเอามาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับแล้วช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่โควิดระบาดหนักมากนะครับเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ออกข่าวบอกเราเฉยๆนะมันระบาดค่อนข้างเยอะนะตอนที่ผมไปหาหมอเนี่ยคนเป็นโควิดนี่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับบางคนนี่ก็เป็นมาสี่รอบก็ยังมีเลยนะแต่โควิดซีซั่นนี้นะครับหรือว่า patch ล่าสุดเนี่ยเป็นก็ค่อนข้างหายเร็วนะครับแต่ถ้าเราไม่เป็นจะดีที่สุดนะครับมันก็จะทรมานอยู่ประมาณสองวันนะครับจากนั้นก็อาจจะหายเป็นปกตินะถ้าใครร่างกายแข็งแรงเนี่ยก็จะหายเร็วนะครับสุดท้ายแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมก็ต้องไป live stream แล้วก็ทำคลิปต่อเหมือนเดิมเลยครับเพราะว่าเริ่มพูดได้แล้วนะครับหลังจากหายไอนะ